สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้ เราสองคนก็ได้เมนู
ย่างไส้อ่อนครับมื้อนี้ ไส้อ่อน
ไส้อ่อน
ใส่
ยัดไข่ค่ะพี่น้องใส่ไข่
กับ แจ่ว บักขามเปียกครับ
<laughs> ในบักถั่วผักกาดกรอบแล้วก็มีหมักแตงมีอันกระเทียมโทนกระเทียมดอง มากินแกล้มกับเอามาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มาครับมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ โอ้ย
อุ้ยเอาจั่งใด
ทันได้ตัดนะ
เอากรรไกรมานำอยู่ลืม ตัดแบบว่าชิ้นใหญ่มาเลย
เอา เอ้ยคุณนะครับ
อ่ะ อุ้ย
อุ้ยร้อนๆเด้อมื้อนี้
ยังร้อนๆอยู่เลย
เฮ้ย
เพิ่นว่ากินพวมร้อน
ฟ้อนพวมเมา
มันจั่งแซ่บไหม แซ่บ มันจั่งแซ่บ
เอาขอเอากินก่อนเด้อนี่
เสียงกบฮ้องแล้ว
มาครับ มาครับมา
ร้องกบร้อง ฝนสิตกอีกบ่ มื้อนั้นฝนตกเด้พี่น้อง มื้อ แม่นมื้อก่อนเนาะ เพื่อเอาตัดความมันความเลี่ยน หมักไส้ได้แบบ แซ่บ
ฝีมือ เบิ่งครับมื้อน่ะ
มีรสหวานติดนำนิดๆ
ย่างหอมๆมื้อนี้
คุยกับแจ่ว แซ่บ โหระพาก็เอามา แม่นหยังน้อพี่น้องตกใจนำเด้อ
<laughs> มดแดงกัด
แล้วเพิ่นนั่งข้างก็ยัง <laughs>
แดงกัดครับมดแดงกัด นั่งอยู่ใต้ร่ม
ทางนั้นตอนน้อยนะวะ
ม่วงมีมดแดงครับมื้อนี้
จานมาบักหลาย หมดบ่หมดก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องพู้นน่ะ บ่แม่นน้อยเนาะ
โอ้น้ำจิ้มข้นดีขนาดเนาะ
แล้วกระเทียมเข้ากันอยู่นะ พี่น้องเพิ่นแฮ่งว่ามีตั้งแต่บ่าวกำออก กระแตน้อยก็ไม่ถ่ายนำอยู่เด้พี่น้อง ถ่ายคลิป แต่หลักๆก็คือให้เพิ่นให้บ่าวกำ เพราะว่าแต่ก่อนกินหลายบ่ได้เนาะ
แม่น
อือหือ ถั่วหน่วยอวบดีขนาด เห็น แต่ว่าตอน <laughs> เฮ็ดแบบยัดไข่จักหน่อย มีแล้วหลายแล้ว จะกินเบิดบ่เท่านั้นล่ะ
มื้อนี้เมนูกับแกล้มนะครับ มันเมนูกับข้าว
ว่าแต่ว่าเราเอายัดไข่ หยำคือจั่งมันบ่หยาบเนาะ แซ่บ อันนี้ก็แจ่วบักขามเปียกเฮ็ดบ่ยาก ใส่บักพริกข้าวคั่ว มะขามเปียก แล้วก็น้ำตาล ผงนัว ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ใส่เครื่องหอม นี่แหละ
หือ โอ้มื้อ
<laughs> ได้บ่
นี้เอามาหลายเนาะมื้อนี้ ยอดเลยมื้อนี้
แต่นี่ยังบ่หมดเลยนะ
หือ
ยังบ่หมด เอาไว้ให้ลูกชาย ลูกชายบ่มานำ ลูกชายว่าเพิ่นกินข้าวอิ่มไป เราใส่ไข่นำมันแซ่บดี
สุดยอดเลย ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ
แต่ว่าอันนี้สูตรทดลอง วิธีทำยังบ่ทันมี <laughs> เพราะว่าลองเฮ็ดเบิ่ง อึมครึมคือฝนสิตกอีกล่ะ
ยังย้านลมอยู่ โอ้ครับแจ่วข้นๆ
หมักใส่นี่เอาหมักแบบส่ำพอดี คือเราได้มาจิ้มน้ำจิ้มได้
มักส่ำแต่มักนี่พอดี
เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มเนาะ อื้อหือ ใหญ่จนพูนคือเก่า ก็ยังกินอยู่กับๆอยู่คือบ่บกจักเทื่อ
มันหลาย
เพราะว่าจัดมาหลายมื้อนี้
มีหลายมื้อนี้
ตัวนี้ยัดบ่หลายนี่ เอาใส่ไข่บ่หลาย ลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดไปทั่ว <laughs> เผื่อมันแซ่บ
แซ่บอยู่ครับทั้งแซ่บ มันหันสิอิ่มไวครับ <laughs> ไข่
เพราะว่าเราเอาใส่ไข่เดะ
บ่าวกำมากินน้อยๆแท้ครับ อิ่มแล้วครับ
พู้นน่ะ แบบใส่หลายหลาย เอ้า ตัวนี้บ่ทันได้ตัด กินตัวตัดนี่ จะเบิดบ่ว่าซะ
อืม โอ้ตอนนี้ก็แซ่บคือว่า
เอาอันใส่ไข่ส่ำหนึ่งนี่พอดี
อืม
แล้วอันใส่หลายคือจั่งมัน <laughs> แนวกินตัดอีกอย่างหนึ่งก็คือ อิหยังเกาะ ขิงบ่
แม่น โอ้ยสุดยอดมื้อนี้
<laughs> อันใหญ่
โอ้โห
จะตัด อันนั้นบ่ได้ตัด
คือกินเยอะเทียมโทษ
เอ้า ก็กินตัดความมันเนาะ
อืมอืม
มันก็แซ่บเนาะ ก็จั่งว่าเอามากินกับ
นะครับ
เอาถอกให้เพิ่นบ่เอา นี่ก็ตัดมันตัดเลี่ยน <laughs>
อืม เหรอ
มันส่ำนี้ล่ะ สู้ไม่ไหวไปต่อไม่ได้ <laughs> เอาส่ำอิ่ม อิ่มส่ำใดเอาส่ำนั้น
อ้าวบ่เบิดครับมื้อนี้
แต่ว่าเอามาหลายคักขนาดเลย
เอามาหลายโพดครับมื้อนี้
ยัง
ย่างไส้อ่อนมื้อนี้ครับยัดไข่เนาะครับเนาะใส่กับน้ำจิ้มบักขามครับ
น้ำจิ้มมะขามเปียก เปรี้ยวหวานค่ะพี่น้อง ใส่กับไส้อ่อน มันเป็นไส้อ่อนหมูเนาะ ไส้อ่อนยัดไข่แบบแซ่บๆคือเก่าค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กระบอกกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ